こんにちはสวัสดีค่ะ พบกับหมอดูประจำตัวคุณ Tiny Milly ค่ะ วันนี้นะคะหมอมิลลี่ก็จะมาพร้อมกับ topic วาเลนไทน์นั่นเองนะคะสำหรับ topic ของเราในวันนี้นะคะ จะพูดถึงเรื่อง ความรักของคุณในวันวาเลนไทน์เนาะก็มาดูกันนะว่า แต่ละคนจะมีความรักแบบไหนกันบ้างในวันวาเลนไทน์นะคะลี่จะแบ่งไพ่ออกเป็นสามกองพร้อมแล้วไปเลือกไพ่กันเลยค่ะ อ่ะโอเคเลือกให้กันเสร็จแล้วใช่ไหมเอ่ยที่จะบอกว่าลี่ไม่ทำ pick a card นานมากนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะคะอ่ะมาเริ่มกันที่ pick a card กอง A ของเราเลยนะคะ ว่าไพ่พูดถึงอะไรกันบ้างอ่ะ ต้องบอกว่าคนที่เลือกกอง A นะคะ เอ่อเท่าที่ดูจากไพ่นะ คุณแอบหวัง ทั้งทั้งที่ก็เป็นความหวังที่ไม่กล้าหวังแต่ก็อย่าแอบหวังอะไรวันนั้นนะ คือลักษณะของคุณเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ได้มีใครเป็นจริงเป็นจัง หรือว่าไม่ได้คือเรียกว่าโสดแต่เรียกว่าแบบอารมณ์แบบประมาณว่าไม่ได้จริงจังกับใคร หรือว่าไม่ได้คาดหวังอะไรกับวาเลนไทน์ปีนี้มากนะ ใครที่โสดคุณก็รู้สึกเฉยๆกับมัน ใครที่แบบมีแฟนแล้วหรือว่ามีคนคุยมีคนที่ศึกษาดูใจอยู่ คุณก็แบบหวังแหละ แต่ก็ไม่ได้หวังถึงขนาดนั้นน่ะ คือจะบอกว่าไม่หวังเลยก็ไม่ใช่นะ คือเฉยๆแต่ก็คือแอบหวังอยู่นิดๆพูดอย่างนั้นพูดว่าคนที่เลือกกองนี้แอบหวังอยู่นิดหน่อยนะคะว่าอาจจะแบบมีอะไรที่มันคืบหน้ามากไหมอะไรประมาณนี้แบบ feel แบบว่าขอสักนิดเถอะวาเลนไทน์ปีนี้ขอสักนิดเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ลี่มองว่าถ้าเกิดว่าใครโสดสนิทเลยนะคะ ใครที่โสดสนิทเลยเนี่ยลี่มองว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากคนที่เป็นพี่น้องกันนะ หรือว่าจากคนที่เป็นแบบเป็น feel แบบผู้ใหญ่หรือเป็นเพื่อนฝูงเป็นอะไรอย่างเงี้ยวาเลนไทน์ที่อาจจะได้ spend time กับ family กับครอบครัวกับเพื่อนฝูงกับเพื่อนร่วมงานกับคนรู้จักกับคนสนิทกับคนใกล้ชิดซะมากกว่าที่จะได้ spend time หรือว่าได้อยู่กับคนที่เราแบบต้องการจริงๆนะคะสำหรับใครที่แบบโสดสนิทเลยเนาะส่วนใครที่มีแฟนมีคนคุยอยู่แล้ว ต้องบอกว่าวาเลนไทน์ปีนี้ระวังทะเลาะกันเด้อคือวาเลนไทน์ปีนี้แอบดูเหมือนจะมีปัญหานะเพราะว่าดูแลสถานการณ์ปัจจุบันของคุณแอบดูคลุมเครือถามว่าตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณ ต้องบอกว่าวาเลนไทน์ปีนี้ เหมือนฝั่งเขาเองก็ไม่ได้แบบไม่ได้คิดจะจริงจังหรือไม่ได้คิดจะอะไรกับมันมากอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีการได้รับ message บางอย่างอ่า Happy Valentine อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่าจะได้มีการเจอการพูดคุยไปดินเนอร์ไปกินข้าวได้ดอกไม้ได้ของขวัญไหมต้องบอกว่าแอบยากนิดนึงนะ แต่อาจจะอย่างน้อยก็น่าจะมีแบบ message มาบ้าง มีแบบทักมาบ้าง มีแบบอะไรอย่างนี้บ้างนิดหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าไม่ได้แบบเหงาเงียบไปเลยในสักทีเดียวนะคะ ก็ต้องบอกว่าพอจะมีอะไรเข้ามาบ้างให้ได้กรุ้มกริ่มหัวใจนะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าวาเลนไทน์ปีนี้อาจจะเป็นวาเลนไทน์ที่ไม่ได้หวือหวา แต่ก็ยังพอจะมีอะไรเข้ามาบ้าง เติมเต็มชีวิตเนาะแต่ใครโสดไปเลยก็ถือว่าเป็นวาเลนไทน์ที่ได้ใช้เวลากับเพื่อนฝูงที่ใช้เวลากับครอบครัวนะคะอ่ะวันนี้ก็เป็น topic สั้นๆเนาะมาดูว่าวาเลนไทน์ปีนี้จะเป็นยังไงเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะ สวัสดีค่ะ ต่อไปใครที่เลือกกองสองนะคะต้องบอกเลยว่าคนใครเลือกกอง B นะฉันรู้ว่าเธอเนี่ยแอบหวัง หวังแรง <laughs> วาเลนไทน์ปีนี้เธอหวังแรงมากเธอแบบเธอต้องการเลยแหละเธอแบบโอ้โห ต้องการอยากได้อารมณ์แบบ feel แบบเหงาแบบเหมือนต้องการใครสักคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็มในวันวาเลนไทน์นี้มากๆเลยแต่จะบอกว่าใครที่เลือกกองนี้นะคะไม่ต้องเหงาในวันวาเลนไทน์แน่นอน ปังจ้ะใครที่มีคนคุยมีคู่อยู่แล้วรอเซอร์ไพรส์ฉันบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์มีอะไรน่ารักน่ารักกุ้มกิ่มเพราะดูแล้วเนี่ยตัวคนหรือว่าตัวคู่ของคุณเองเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการหรือว่าเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าคือคือเหมือนเขาตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่างให้คุณอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวาเลนไทน์นี้เตรียมลง ไอ จี อวดเพื่อนรัวๆได้เลยว่าคุณจะไม่เหงาอีกต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นตามไพ่แล้วเนี่ยเป็นวาเลนไทน์ที่ค่อนข้างสดใสของคุณเพราะว่าดูแล้วตัวเขาเหมือน plan เอาไว้แล้วด้วยแหละว่าเขาอยากทำอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะแต่ในกรณีของคนที่โสดสนิทเลยรอรับดอกไม้ได้เลยจ้ะนะใครโสดสนิทอยู่ในปีนี้มีเกณฑ์ที่จะมีคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเอามาให้นะคะได้ไพ่ High Priestess ขึ้นมาแต่ต้องระวังนะตามไพ่แล้วเนี่ยอาจจะมีใครบางคนที่แอบชอบคุณอยู่แล้วก็มาปรากฏตัวเด้งขึ้นมาในวันวาเลนไทน์ก็เป็นได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้คาดคิดหรืออาจจะเป็นคนที่เรียกว่ายังไงอะตามไพ่คือเซอร์ไพรส์แน่ๆนะคะต้องบอกเลยว่าวาเลนไทน์ปีนี้นะใครที่แอบหวังอยู่ว่าแบบอุ้ยกลัวจะเหงาหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะคะบอกเลยว่าสิ่งที่คุณหวังมาถึงแน่นอนเซอร์ไพรส์ต้องจัดเต็มแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่เลือกกองสองนะคะในวาเลนไทน์ปีนี้ happy แน่นอนนะคะอ่ะเสริมดวงกันนิดนึงใครที่เลือกวันเอ่อใครที่เออเหมือนกับว่าอยากให้มีอะไรมันแบบจริงจังมากขึ้นหรือแบบชัดเจนอยากได้ความชัดเจนไปเลยในวันวาเลนไทน์ปีนี้เนาะก็อย่าลืมขอพรกับเอ่อเทพีหรือว่าเทพเทพเจ้าแห่งความรักต่างๆนะคะเจ้าเอ่อพระตรีมูรติหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็แล้วแต่ที่คุณนับถือนะคะเทพีวีนัสเทพีไอซิสหรือใดๆก็แล้วแต่เนาะใครที่เป็นสายมูอยู่แล้วในตัวหรือใครที่มูอยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่ามาเลือกกองนี้นี่คือสิ่งที่คุณมูเอาไว้มีเกณฑ์เป็นจริงเลยว่าอย่างนี้เลยดีกว่านะเพราะฉะนั้นวาเลนไทน์ปีนี้ใครเลือกกองสองสดใสแน่นอนค่ะอ่ะนะภาพรวมปีนี้ก็สั้นๆนะสั้นง่ายได้ใจความแบบนี้เลยจัดว่าปังนะคะใครที่เลือกกอง B ก็กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูดูดวงกันด้วยเนาะก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปใครที่เลือกกอง C ฉันจะไม่รอช้าเพราะว่าคนที่เลือกกอง C บอกเลยว่าต้องการการดูดวงด่วนมากนะคะคนที่เลือกกอง C ตอนนี้เหมือนกับว่าเจ็บหนักผ่านศึกหนักในความรักมาได้ไพ่เดทแบบนี้คือตัวเองกำลังนอนซมนอนเศร้าเลยอารมณ์ประมาณว่าโอ้ความรักที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมามันช่างแย่มันช่างเศร้ามันช่างดาวมันช่าง สุดคำจะบรรยายนะเพราะตอนนี้คุณแบบรู้สึกแบบรู้สึกไม่โอเคกับสถานการณ์ตอนนี้มากๆคุณรู้สึกว่าคุณต้องการใครสักคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็มตอนนี้หลักๆแล้วคุณรู้สึกคุณโดดเดี่ยวและอยู่คนเดียวคุณรู้สึกว่า โอ้อย่าว่าแต่วาเลนไทน์เลยเอาไอ้ทุกวันนี้ให้ผ่านไปมันยังผ่านจะไปไหวอยู่แล้วเลยมันเหนื่อยเหมือนกับว่ามันไม่ใช่แค่ปัญหาความรักอย่างเดียวมันเหมือนปัญหารอบตัวมันรุมเร้าตัวคุณไปหมดเพราะฉะนั้นใครที่เลือกกองซีนะรีบมองเห็นความเหนื่อยในตัวคุณที่ feel แบบว่าเออหลายๆอย่างมันดูกดดันมันดูปวดหัวมาไปหมดใครที่โสดอยู่ลี่มองว่าวาเลนไทน์ปีนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะอาจจะแบบเออยังไม่มีใครเข้ามาเป็นวาเลนไทน์ที่คุณอาจจะต้องใช้เวลากับการโฟกัสเรื่องอื่นแบบว่าโอ้วาเลนไทน์แต่งานยุ่งมากวาเลนไทน์แต่มีสอบวาเลนไทน์แต่มีนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดอะไรประมาณเนี้ยแต่ใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยในวันวาเลนไทน์หรือว่าใครที่มีแฟนมีคนคุยนะคะวันวาเลนไทน์นี้ก็ปกติราบรื่นไม่หวือหวานะคะแต่จัดว่าอาจจะมีการพูดคุยกันบ้างนะคะแต่ก็จะเป็นเหมือนวันวันหนึ่งไม่ได้มีอะไรพิเศษเพิ่มเติมมากมายนักนะในกรณีของคนที่มีคนคุยกันอยู่ก็อาจจะแบบได้พูดคุยกันแต่ก็จะไม่ได้แบบมีความสวีทหวานอะไรใดๆนะเพราะว่าตามไพ่แล้วค่อนข้างจะนิ่งแต่หากว่ามีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นในวันวาเลนไทน์ปีนี้ไหมไม่มีนะคะแต่ตามไพ่แล้วก็คือค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าคุณอาจจะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองอะไรแบบนี้มากกว่าหรือว่าอาจจะได้แบบเคลียร์งานเคลียร์การอะไรแบบเนี้ยเนาะยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรที่เกิดขึ้นในไพ่ขนาดนั้นแต่ก็ไม่แน่ว่าในอนาคตหลังจากวาเลนไทน์เนี่ยน่าจะ happy นะคะเราเวลาหลังจากวาเลนไทน์เนี่ยน่าจะ happy ใครที่แบบมีแฟนมีคนคุยอยู่แล้วแฟนหรือว่าคนคุยของคุณอาจจะไม่ได้ว่างวันวาเลนไทน์เนาะอาจจะไปเจอกันสัปดาห์อื่นหรืออาจจะไปเจอกันสัปดาห์หน้าอาจจะไปเจอกันสิ้นเดือนอะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นวันวาเลนไทน์นี้ก็อาจจะยังเป็นวาเลนไทน์ที่อยู่กับตัวเองใช้เวลากับตัวเองแต่บอกเลยว่าหลังวาเลนไทน์ต้องจัดมาแบบปังๆแน่นอนค่ะอ่ะนะภาพรวมก็ประมาณนี้สำหรับใครที่เลือกกองซีนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูดวงกันในวันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะวิดีโอต่อไปเนาะก็จะพูดถึงว่าแล้วใครกันนะจะเข้ามาให้ของขวัญนะหรือว่าจะได้อะไรกับใครหรือเปล่าในวันวาเลนไทน์นะคะก็อย่าลืมติดตามวิดีโอต่อไปกันด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่มาดูดวงกันนะคะก็เอ่ออย่าลืมติดตามในช่องทางอื่นๆนะคะ TikTok YouTube Instagram มีหมดเลยนะคะแล้วก็เจอกันนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย